ไม่ได้คะแนน เธอบอกฉันเป็นคนใจดีอยู่ใกล้ชิดแล้วอารมณ์ดีแต่สุดท้ายว่ามันไม่มีโอกาสเป็นแฟนบ้างเลย อบอุ่นนักแล้วเป็นยังไงพูดเพราะแล้วได้อะไรเมื่อสุดท้ายไม่มีรางวัลไม่มีเธอบอกฉันเป็นคนใจดีอยู่ใกล้ชิดเลยอารมณ์ดีแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีโอกาสเป็นแฟน บ้างเลย ร้องได้ช่วยร้องได้ไหมคะ อบอุ่นนักแล้วเป็นยังไงพูดเพราะแล้วได้อะไรแต่สุดท้ายที่ทำลงไปไม่มีคะแนนเธอบอก อยู่ใกล้ชิดเราอารมณ์ดีแต่สุดท้ายมันไม่มีโอกาสเป็นแฟน ร้องได้ช่วยร้องได้ไหมคะ ที่พักใจไปวันๆแต่สุดท้ายที่ทำลงไปไม่ได้คะแนนเธอบอกฉัน ดีอยู่ใกล้ชิดเลยอารมณ์ดีแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีโอกาสเป็นแฟนบ้าง
วันนี้มาร้องเพลงคู่น่ารักมากยังไง
มาร้องเพลงคู่เมื่อกี้เนี่ย
ได้ซ้อมกันหลายรอบไหมหรือว่า
ไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลย
จริงเหรอ
ใช่ด้วยความตารางงานแบบค่อนข้างจะคละกันอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกันผ่านทางแบบทางไลน์เอาอะไรเงี้ยว่าแบบแล้วก็นัดเตรียมกันหน้างานเลยว่าใครร้อง
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยดูชุด
เดี๋ยวว่าคนคนไหนร้องท่อนไหน
ท่อนไหน ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเพลงนี้ใครเป็นคนเลือกคะ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้อ่ะ
มันน่ารักมันน่ารักแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันว่าจริงๆที่ผ่านมาเราร้องแต่เพลงช้ากันอยากร้องเพลงสนุกสนุกบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเลือกเพลงนี้
ตอนเลือกเพลงนี้ตอนแรกชาล็อตร้องได้เลยไหมเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะหนูได้แค่ท่อนแรก ไม่ได้ลืมเรา
ไม่แอบหรอก
interact กับแฟนคลับ
อ๋อ คือหมายถึงว่าให้แฟนคลับได้ร้องตามใช่ไหม
ลืมค่ะ